โอ้ สาวภูพานนึกว่าหายไปไหนนะครับ ป๊าดคือได้บรรยากาศคักแท้ล่ะ
โอ้ยสาวภูพานมานั่งคั่วป่าเด้
โอ้
กลัวกระจาดแหละ
อ๋อ ทำตาดอก โอ้ โอ้
สมัยที่แก มาอยู่แรกๆตอนทำเขื่อน
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้แกเสียแล้วนะครับเขาก็เลยเรียกว่าจุดนี้มันเป็นถ้ำตาดอ
ถ้ำตาดอเหรอ
อืมครับ
สวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมไม่ได้เข้าป่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับคือไฟนะครับจะไหม้ป่านะครับผมก็มันมีฝุ่นมีกลิ่นมีควันนะครับผมมี พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะนะครับช่วงนี้ก็ของดเข้าป่าก่อนนะครับผมเนาะวันนี้นะบ่าวรันนี่นะครับชวนผมนะครับมาหางมหอยนะนี่ผมก็เตรียมคอกมานะครับบ่าวนี่บอกว่าต้องเอาคนละคอกนะ <laughs> แต่บ่าวรันนี่
โอ้สบายดีครับผม
อันนี้คือคอกผมนะ
โอ
คอกคุณไปไหน้ ไม่เตรียมคือไม่ให้กลับนะครับผม
ผมไม่รู้ว่ามันจะมีหอยหรือเปล่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่มา
แต่วันนี้
ปกติเรามางมหอยน้ำมันต้องลดกว่านี้
เนาะอันนี้น้ำเยอะมากเนาะ
น้ำยังเยอะอยู่นะครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับสาวภูพานพาแซบนะครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ เอาไหนสาวภูพานวันนี้สาวภูพานจะมาทำอะไรครับ
นี่ไง ของสาวภูพานนี่
อ๋อเอาสวิงลูกเคิงเนาะเออ
สวิงอันนี้ค่ะ
สวิงใช่ไหม
กระด้งเคิงก็จะอีกแบบนึง
เอามาซ่อนอะไรครับนี่นะ
ซ่อนซ่อนหอย
ซ่อนหอย <laughs> จะได้กินอยู่บ่เนาะซ่อนหอยนะครับผม
ไม่ความหวังอยู่กับคุณละนี่
ไป อ๋อ
บอลนี่ซื้อปลาดุกมาเรียบร้อย
<laughs>
อาหารเที่ยงครับผม
โอเคนะครับผม
จะก่อไฟย่างปลาดุกแล้วนี่
อืมครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับจันเติร์กนะครับผม ก็เดี๋ยวจันเติร์กกำลังจะดริปกาแฟเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ
รอให้คุณรันนี่ดังไฟก่อน
อ๋อให้ให้ให้คนดังดังไฟก่อนนะครับผม
ดังไฟซะก่อน
นี่ ก็สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ที่อำเภอเต่างอยเนาะนะครับ บรรยากาศดีมากเนาะ แต่สังเกตได้นะครับ ฝั่งด้านนู้นจะมีควันนะครับขึ้นเนาะ ตอนนี้นะครับ ไฟก็น่าจะกำลังไหม้ป่าอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเรามาดริฟกาแฟแล้วก็กินข้าวกันก่อนนะให้มีแรงก่อนแล้วค่อยลงไปหางมหอยเนาะนะครับผม โอ้ สาวภูพานนึกว่าหายไปไหนนะครับ ป้าดคือได้บรรยากาศคักแท้ล่ะ
โอ้ยสาวภูพานมานั่งคั่วป่าเด้
โอ้ ตอนนี้สาวภูพานก็กำลังคั่วปลาเนาะ
เพราะว่าจะเอาไปทำผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดปลาดุก
แม่นแล้ว
เนี่ย เมนูวันนี้นะครับผม ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ โอ้แต่สถานที่ที่สาวภูพานนั่งทำข้าวนี่คือมัน มันโอเคนะสาวภูพานนะ
แมน
เนาะนะครับ ตรงนี้มันเป็นเพิงหินนะครับผม สามารถบังแดดได้เลยนะครับ เห็นไหม
หลบแดดหลบฝนได้เลย
เออหลบแดดหลบฝนได้เลยเนาะ
เย็นดากแล้วสาวภูพานเดี๋ยวนี้
ลมพัดเย็นสบายด้วยครับ จุดนี้นะป้าดสาวภูพานคักเนาะ
แมน
นี่ครับ จุดนี้บ่าวรันนี่ก็จะชวนมาตั้งแคมป์อยู่นะนะครับ จุดนี้นะเดี๋ยวรอให้น้ำลดอีกสักหน่อยนะครับผมเนาะให้น้ำลดลงตรงเนี้ยเราสามารถมานอนได้ไม่ต้องมีเต็นท์เนาะเอาผ้าห่มมานอนเลยนะครับผมปลาดุกกี่ตัวนะสาวภูพาน
สองสี่หกตัว
โอ้
หกตัวเด้
ได้มองนั่งสบายเลยเนาะ
แมนแล้ว
<laughs> นี่เย็นสบายมากนะครับผม
เราก็
จุดนี้
ทำความสะอาดปลากันก่อน แล้วเราค่อยไปทำผัดเผ็ด
น้ำก็ใสเนาะนี่ครับค่อนข้างจะใสเลยนะครับน้ำนี่วันนี้จะได้หอยไหมเนาะน้ำทำไมเยอะจังเลยเนาะ
ใสมากเลย ใช่
ตรงนี้มีเหมือนเป็นคลื่นทะเลเลยเนาะนี่ครับไปนะครับผมหลังจากที่ทำความสะอาดปลาเสร็จแล้วเนาะเราก็ไปทำกับข้าวด้านบนนะครับโอ้น้ำร้อนแล้วบอกบาร์นี่
โอ้ยไม่ร้อนแล้วนี่ กาแฟเย็น
ดริปกาแฟเสร็จแล้วเนาะ
กาแฟเย็นนะผมใส่น้ำแข็งเรียบร้อย
โอ้
สักโบกไหม
เอาเลยครับเอาเลยนะ
ไม่มันร้อนอากาศมันร้อนครับตอนนี้ต้องเอ่อเพิ่มความเย็นสักหน่อยนะครับ
<laughs> นี่ครับดริปดริปกาแฟประมาณเที่ยงเนาะตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
เทียบนะกาแฟเย็น รายการ
นี่ครับ
มานอนก็น่าจะคักเนาะกลางคืนเนาะมาบ่
มามา
สักทริปไหม
ก็ดีนะวันนี้
สักทริป
คือวันนี้เราไม่ได้มานอนเนาะเรากะว่าจะมาทานกับข้าวแล้วก็หางมหอยเนาะนะครับแต่เห็นวิวแล้วโอ้โหดีมากเลยเนาะ
มาสำรวจน้ำตอนนี้น้ำมันยังขึ้นเยอะอยู่เพราะว่าเขา
ถ้าน้ำลงอีกสักหน่อยน่าจะโอเคเนาะ
แมน อันนี้น้ำมันยังอยู่สูงมันมีแต่โขดหินถ้าน้ำมันลดไปกว่านี้มันจะมีพื้นดินนะหอยมันก็จะเยอะ
อืม อืมครับ
เขาก็จะปล่อยน้ำทุกเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
เพราะว่าบ้านบรินี้เขาทำการเกษตรน้ำมันก็จะลดลงเรื่อยๆ
อ่างอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันไม่ใช่อ่างใหญ่เนาะ
อ่างเล็กครับผม
เป็นอ่างเล็กๆนะครับผม
อ่าง
อ่างเก็บน้ำห้วยค้อนะครับนี่
มีเกาะกลางด้วยนะ
จะมีเกาะตรงกลางด้วยนะโอ้โห วิวดีมากนะครับ จานเตยกำลังหุงข้าวนะครับผม ใกล้สุกแล้วป่ะครับ
ไปแล้วสักหน่อยสักหน่อย
อืมนี่ครับ โอ้เอาคล้องมาทำไปแล้ว
อย่าให้คล้องไม้เด้อ
<laughs> เฮ้
ตอนนี้สาวผู้พันก็กำลัง ตำเครื่องถาเนาะ ถาข้าวสุกพี่น้องเอ้ย สิบอกว่าครั้งแรกจ้ะครั้งแรก
ครั้งแรกระบอดสาวผู้พาน
ครั้งแรก
ใส่ยังแน่นี่นะ
อันนี้นั่น ใส่หมักพริกกับกระเทียมแล้วตำแหลกแล้วก็ใส่อันนี้
อ๋อ อันนี้พริกแกงเนาะ
แมนพริกแกงก็มีหมักพริกอยู่แล้วเด้
คือเป็นตะเพชรแท้ละ
ตายโลดเจ้า ผู้ใดบ่กินเผ็ดกะ
ทอดปลาถ่านนี่
เออแม่นแม่นเจ้าทอดเลยเด้อบ่าวแล้วนี่เด้อ ปลาน่ะนะทอดกรอบๆเลย
เพราะมาไม่สิกินก่อนนี่นี่ <laughs> ขอย่างมาสิ
โอ้
เรียกว่าจะถือเอ่อเคียงมาเนาะเคียงก็คือสามขาที่เป็นเหล็กลืมนะครับ
<laughs>
โอ้อุตส่าห์รถยนต์มา อ้าว
นี่โอ้
ร้อนน้ำมันเดือดซะก่อน
จะเดือดอยู่บ่ได้เธอ
เดือด
<laughs> ไฟคือไม่ลุกเลยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวทริปหน้าเนาะบารานี่ทริปหน้าเราไปนาแกเนาะ
คลิปหน้านัดพานมีไว้นะครับโทรไปหาพันมีแล้วเมื่อกี้ น้ำลดเรียบร้อย
นี่ครับเดี๋ยวรอชมนะครับทริปหน้าจะไปนาแกนะผมไป ตั้งแคมป์ที่ห้วยก้าเหลืองนะครับเนาะ
พันมีบอกมีไม้เด็ด
มีมารับอีก
ไม้รับ
อืมมีไม้รับโอเคเลยบัดนี้
อ๋อ
โอ้กลัวน้ำมันกระเด็นนี่
<laughs>
บอกแล้วนี่เจ้าขยับเข้าไปใกล้ๆซิมันร้อนไหม
เอาหมดเลยวะ เอาหมดเลยเหรอ ทอดรอบเดียวเลย
เดี๋ยว ลงเทื่อน้อยแมวลงเทื่อเดียวมันก็
บอ
ดิ้นไส้แล้วเนาะ
โอ
บาร์นี้รู้สึกว่ากระทะนี่จะเป็น
้
ทุกทริปนะบาร์นี้นะ
กระทะบอลนี่ออกงานตลอดนะครับ
<laughs>
กระทะในตำนานได้นี่ พอดีผัดเผ็ดปลาดุกน้อย ตัวใหญ่มันใหญ่โพดดี ตัวน้อย
นี่ครับ ตอนนี้คุณแมนคนเดินป่านะครับ ก็มาแล้วนะครับ กับคุณอลิสานะครับผม ตุกตุ้ย นี่
โอ้
สบายดีครับเฮ้ย
มาหาบาร์นี่มามาจนเห่าแล้วเนี่ย
ตุกตุ้ย
มามามาผมเนี่ยหอยตั้งเยอะเลยนะ
คอฟฟี่จำไม่ได้ครับ
เอ
<laughs>
อนัดคุณเมียนมางมหอย
สวัสดีครับ
ดีนะคุณแมน
ดี
ที่คุณมาได้นะ
สบายดีครับผม
โอ้โหหลงทางครับ ไม่ใช่หลงทาง มาครั้งแรกเนาะ
โอ้มาครั้งแรก
ครับ
ปกติบาร์นี่พาแต่ไปเก็บเห็ดไม่เคยพามางมหอยเลยเนาะ
<laughs>
เลยหาทางเข้าไม่เจอ
ผมหอมผมหอมกลิ่นปลาดุกมาตรงนู้นครับ
มามา โอ้หอมกินปลาดุก
ค่ะ
หอมจนผมตาม
ถึงนู่นเลยเหรอกินปลาดุก
ผมตามกลิ่นมานะ
เนาะ
โอ้
เหมือนรู้เนาะกำลังจะสุกแล้วนี่ปลาดุกทำตั้งแต่
ตามกลิ่น
<laughs>
บ่ายโมงนี่
พอดีเลยมาพอดีกินเลย
กำลังจะสุก พอดีทานข้าวเลยครับผม
โอ้
ทานข้าวด้วยกันนะครับ
ตอนนี้จานเติ้งกัดทอดปลาดุกแบบ สุดกรอบนะคะพี่น้อง
น่าจะเออ
น่าอร่อยมากเนาะ
ผัดเผ็ดใช่ไหมแตนตึง
อือ
ครับผม
โอ้ผัดเผ็ด
หือ
ชั่วโมงนึงเลยทอดนี่นะ
พ่อครัวตัวจริงจ้า
<laughs> พ่อครัวอยู่ดีนี่เองเนาะ
ใช่
ไข่เจียวแล้ววันนี้
ไข่เจียวเบาแล้วนี่
เพราะอันนี้ เอ่อ จะตีไข่ก่อน
สุดแปลก
เอา เขาทำขายเขาก็ทำแบบนี้แหละ
บ่แม่นบ่มันหัวบ่ละนี่
ไม่รู้ ก็ใส่แค่ซอสนิดนึง
ฮะ
แล้วก็ โรสตีนะครับ
มันมีสองเมนูเนาะ
ใช่ปะ
พอแล้วล่ะพอแล้วล่ะข่อยย้านมันเค็ม
เข้มเหรอ คนครับผม
นั่นเด้ซ้อนยาว
เออง่ายแท้
โดนมันนี่
มันมันคนง่ายกว่าใส่ถ้วยอีกไง
เอาน้ำแข็ง
ยกเลยวันนี้เลย
เอาน้ำแข็งใส่ไหม
อืมแล้วก็ดื่ม ตอนเช้า
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
ร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู
พอแล้ว
เอามือจุ่มลงก่อน
โอ
โอ้แล้วนะ
้
โอ้ อือหืออย่า
ฟ้า <laughs> ซิดบ่แล้วฮะ
เอาอย่าให้ดินเข้าเด้อ
อือหือ
ไข่เจียวแบบทุกยากนะครับ
ทอดไข่
โอ้
โอ
ย
้
เดี๋ยวไม่ได้กินนะครับ
เกือบไปแล้วนะ
หมูสิบ่ได้กินนะบานเด้อเจ้า
ความหวังของทีมงานนะครับ
เดี๋ยวให้เจ้าที่กินหมดนะ
เอา ตุ้มตุ้ย
ก็ ชาวบ้านเขาก็จะ สะดุ้ง
เออ
โอ้ไม่เท่าห่วงขึ้นยัง
ว่าที่ตึกเอ่อปลาข้าวของนะหลายเลย
มาเสร็จแล้วครับ มานี้เอาจานไปรออยู่ตรงนู้นครับ ไป
เดี๋ยวได้กินไหม กินไปก่อนนะผมว่าไม่น่าจะได้กินนะ
<laughs> อะไรนะ เนี่ยครับตอนนี้กำลังรุมล้อมจานเติงเนาะ
แต่ละคนนี่ก็คือแบบว่า
เพราะว่าทุกคนก็ ฝากท้องไว้ที่จานเติงนะครับผม
ลุมลุ่มกับจัดเติงจ้ะพี่น้อง
จะเป็น
เลยอืม
ฝากความหวังไว้กับจานเติงตอนนี้แต่ละคน
ไม่แล้วกระทะไม่แล้ว
เดี๋ยวใส่เลย
พอไหม
เดี๋ยวพอก่อนเออ
เออพอแล้วแล้วพอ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 แล้ว
อ๋อเขามีน้ำนะ
ประมาณนี้
ที่จริงมันจะกินกับข้าวเจ้านะครับเนี่ย
นั่นแหละ
ข้าวเจ้าเรียบร้อยครับผมบอลนี่หุงแล้ว
บอแล้วนี่ทำเรียบร้อยแล้ว
อืม กระทะกับเงี้ยงขนาดเลย
เป็นยัง ศูนย์หกสาม
อ๋อใส่ใบกะเพราได้ป่ะนี่
ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพรานะครับผม
แปดสามเจ็ด
ใส่ไม่ได้นะผัด
หนึ่งจุดหกสาม
ใส่ใบกะเพรานะ
สองแปดเจ็ดโอเคครับผม
อืมโอ้โหสีสัน มันจะเผ็ดเลยนะ
ใส่รถครับ
เผ็ดแน่นอนครับ
อืม
จัดจ้านรส
มีของกองใหม่อันนี้บอกครับหมูมีอย่าง ก็คิดมาใส่
เพื่อนกับจดจอที่
เรียบร้อยนะครับ อันนี้จาน
จัดเติงคนเดียวเลยตอนนี้
อาจารย์เติงเป็นคนปั้นเองนะนี่
โหปั้นเองกับมือเนาะ
ใบละสามร้อยนะครับอาจารย์
จาน
มีใบเดียวในโลกนะครับผม
เติงขาย
จานดินจีใช่ไหม
จานดี
แมน
วัน
อาจารย์
จานดิจี
วันอีกใบก็จะไม่เป็นแบบนี้
ๆโอ้
ปั้นทั้งแก้ว
นะ
เติง
ปั้นทั้งจานนะครับ
เติงขายได้จานดิจีใบละสามร้อยเนาะจานเติง
อันดิฟกาแฟก็ปั้นขายนะครับอาจารย์เติงเป็นศิลปินการปั้นดินนะครับ
มีใบเดียวในโลกเนาะ
แมนเพราะว่าแต่ละใบเวลาเผาออกมามันก็จะ
วันนี้เหมือนเอาจานเปิด
รูปทรงไม่เหมือนกัน
โอ้ย
อืมตอนนี้เสร็จแล้วเนาะ
น้ำจากเยอะเนาะ
นี่กินเยอะนะเพราะว่า
อืม น่ากินมากนะครับ
เราก็ทานข้าวเที่ยง
ป้าฝีมือจานเติงก็เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บสาวภูพานซิมเบิ่งแล้ว
มาลอง ทานซุปเห็ดเผือกนะ
น้องตามไปบอก
บรรยากาศก็ดีเนาะ
ถูกช่วงเวลา
เอ้าอะไรผมเนี่ย
ทำกับข้าวเที่ยงพอดีนะครับ
ของคุณเอาอันนึงก็พอเนาะ
แต่เราก็ทานข้าวแล้วเนาะ ก็ถือว่ายังไม่ทานเนาะ
น้ำ
เออเจ้าที่เลยฮะ
คุณเมนก็มาโดยไม่ได้นัดหมายเขาเลยไม่มีจานครับผมก็เลย
เออเจ้าที่เดียว
อืมอืม
ได้ใส่ใบตองเนาะ
พอเนาะ
ไม่ใบตองกรุง
โอ้
อืม
หอมเนาะ
อืมหอมพริกไทย
ข้าวกับพอดีพอดี
เธอนั่งบังกล้องฉัน
ที่จริงถ้าผมไม่มาเนี่ยเขาไม่ได้ทานข้าวนะเพราะนี่นี่คือเขารอผมนะใช่ไหม
ทับเขาน้ำขึ้นเด้
บันทึกฝา
หรือปลา
บันทึกฝาก่อนน้ำขึ้น
โอ้เป็นระเบิดวะ
ต้องกลับหอย
โอ้โหโอ้โหยังไงนะ
หอยเน่านะครับ
คุณแมนทำอะไรนะมุดมุดเอาหอยเหรอ
โอ้อาบน้ำนะครับฝั่งนั้น
เล่นน้ำนะครับผม
นี่นะ บ่ค่อยมีนะที่จะหอยเน่านะครับ
เป็นไงลงลึกๆนี้นะสาวพัน
มีอยู่หน่วยน้อย เบื้องสาวภูพานสิสอนเอาเลย
โอ้โห คุณแมนลงไปด้านล่างเลยนะครับ มีไหมครับหอย <laughs> หนาวแล้ว
เดี๋ยวลืมถามว่าตรงนี้มันมีมันมีปิงไหม
มี
ฮะ
มีสิครับปิง
ดู
เออไหนไหน
ดูโอ้มีตัวหนึ่ง
<laughs> มีตัวหนึ่ง
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปิงเซียนใช่ไหม
ปิงเซียน
<laughs>
โอ้
โอ้โหคุณแมนน่าจะร้อนมากนะครับ
เจอคุณเจอคุณลันนี่หลอกมาแล้วครับ
เนาะสงสัยตัวมาอีกแล้วนะครับ
ได้สองตัวครับ
ได้สองตัว
นี่ ทั้งอ่างเก็บน้ำได้สามตัวนี้นะ
โอ้ ก็คนละตัวครับอบิจิคนละตัวนะ
โอ้
นี่เด้นี่ตัวนึง
<laughs>
มันน่ะ
มาลุ้นตัวนี้เนาะ มาบเขาให้ นี่ แต่มันก็จะจ่อยนะครับไม่อ้วนไม่เต็มนะไม่เหมือนหอยขัวนะหอยขัวจะเต็มเยียดเลยนะ อืม นิดนึงนะ โอ้ นี่จะเกลือกมันเนาะ
ตายผัดลายเพิ่น
อืม
ไหนไหนของคุณแมนเอามาดูหน่อยสิ
นี่นี่นี่ไงท้องอยู่นี่เป็นวิตายนี่
เอาไปไม่ สามตัว
นี่เหี่ยเหยอะนี่
สามตัวอะไร
ไหน
นี่
โอ้ยได้แกงหนึ่งแล้วนะ
สามตัว
หอยน้อยๆหอยจ่อยๆ
นี่ไอ้แม่หน่วยเยอะๆนี่
โอ้
ฮะ
ง่ายง่ายอยู่นี่
ฮะนี่เหรอ นี่บอก โอ้ตัวนี้นะ
นั่นล่ะ โอ้ยังเต็มอยู่
มันแม่นมันตายแล้วบ่
อันนี้ได้สิบตัวก็พอแกงแล้วนะ
ถ้ามีถ่ายเราก็บางอันกู
คุณแมนไม่ใช่มันตายแล้วบ่น่ะ
พี่พี่พี่กองเดียวอยู่ตรง
เฮ้ยกองอยู่เหรอไหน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  โอ้
หอยนะหอยตายบ้างนะ
นี่จ้า
<laughs>
ตุยแล้วนะ
แม่นบ่
เหม็นเด้อเ
หอยเน่าอืม
หอยเน่าเลย
ถูกคุณอลิสาหลอกแล้วเจ้า
อืม
อื้อหือนะครับเสาพันซ่อนแล้วเอาเอาเสาพัน
ตายมันเหรอ
สู้ๆนะเป็นไงได้ไหม
โอ
เหม็นย่ามมันเหร้อ ไม่เปลี่ยนแปลงหนี มันก็ไม่เป็นพิษแล้ว มันไม่ได้เตือนอยู่แล้วนี่ครับ
หอยหายากมากๆนะครับผมบารานี่เป็นคนชวนมายังไม่ลงเลยนะ บารานี่น่าจะตัวมานะครับผม
อยู่นู่น
บารานี่มาแม่ หายากเนาะ ไม่มีแต่หอยเน่าเลยนะ
ต้องลงลึกๆเลยคุณอัน
บ่มีเลย โอ้มีแต่หอยเน่าครับ
มีไหมคุณอัน
มันมีแต่ตัวน้อยๆนะครับ นี่ ตัวน้อยๆสองตัว
เอาเลย
มันน้อยโพดโพ นี่ครับวันนี้มาไม่เจอหอยก็ถือว่ามาเล่นน้ำคลายร้อนนะครับ <laughs> เพิ่มหนาวเนาะ
คลายหนาว เป็นน้ำคลายหนาวครับ
เพิ่มหนาวนะครับผม
เนี่ยผมได้เยอะเลยนะ
ฮะจริงเหรอ
ได้เยอะอยู่นะ
ไหนครับ เต็มข้อกันเหรอครับ
เต็มแน่นอน เต็มคลองครับนะเดี๋ยวให้ดู
อืม ไม่ใช่มีแต่หินว่ะ
นี่
โห
หอยเชอรี่ล้วนๆครับผม
เฮ้ยปาด
แล้วก็
คุณแมน จะเต็มข้อกันนะครับนี่
แล้วก็ในกระเป๋ากางเกงด้วยนะ
นี่ครับ
นี่
เอ้า
ล้นครับล้นให้หอยเชอรี่
เหรอ โอ
ไปตำใส่ส้ม้ตำนะครับได้อยู่ได้อยู่
เนาะ ต้มแล้วก็ตำใส่ส้มตำนะครับ
มันมานมันมานมันมาน หอยขมก็ได้อยู่
ปาด เต็มคลองเลยนะนี่
เต็มคลองนะครับผมไม่อยากจะเอ่ย
ทำไปเล่นไปนะครับนี่โอ
ป๊าดเต็มข้องอีหลี
้
นี่
ตัวนั้นน่ะ
ก็ได้หงายงามขึ้นนะครับใส่ไม่ได้นะ
<laughs>
อือหือ
นี่
อืมนะนะครับ
เราจะงมอีกนิดนึง
ไปงมเลาะไปนะครับผม
แล้วค่อยกลับ ไป มันมานมันมาน
ขึ้นไม่ได้นะคะ
คือหนาวนะคือ
ขึ้นน้ำไม่ได้นะขึ้นขึ้นจากน้ำไม่ได้นะหนาวครับ
<laughs> โอ้นี่ครับตรงนี้จะเป็นหอยเชอรี่นะครับมันมุดดินลงไปนะ โอ้โห นี่ ตัวบักใหญ่นะครับมันมุดลงไปในใต้ดินนะหอยเชอรี่นะครับผม โอ้ตรงนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ หลายตัวอยู่นะครับผม นี่ โอ้ได้หอยเชอรี่นะครับผม ตัวใหญ่อยู่นะนะครับสามตัวนะครับ อ่ะคุณแมนนะครับ หอยเชอรี่
ลงมาได้ตรงนี้ลึกวะ
อ่ะรวมๆกันครับผม
เป็นไงคุณแม่
โอ้
ได้บ่
โห ตรงนี้เป็นร่อง
ตอนนี้บารานี่ก็
โอ้เป็นวัง
ร่อง
ยังดูเพื่อนๆอยู่ครับผมว่า
น่าจะเป็นวังเนาะ
นี่เป็น
จะมีหอยหรือเปล่า
นี่เป็นร่องน้ำลึกนะครับลงไม่ได้เนาะ
ลึกโอ้ลึกยังไงได้บ่หอย
เฮ้ยเต็มคลองครับผม
โอ้หอยเชอรี่ก็เอาบ่
เอาหอยเชอรี่ไป
หอยเชอรี่อะเนาะไม่มีหอยจูบไปเนาะ
นี่
โอ
โห้
ยบอกให้หาหอยขม
เต็มคลอง นี่ด้วยนะ เต็มกระเป๋าด้วยนะนี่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 
<laughs> เออบอลนี่เห็นสาวภูพานลงไม่ได้บอลนี่ก็เลยไม่ลงนะครับผม
โอ้ นี่ครับโอ้โหสวดเลยนะ
อ๋อ
ต้มใส่ต้มมากินกับ
นี่อันนี้ก็เต็มแล้วนะนี่ก็มีอยู่นะ
ส้มตำเนาะ
อ๋อหอยเชอรี่
โอ้โหเหรอ
เออ
สองกระเป๋าเลยครับผม
คุ้ม
อันนี้ผม
ปลา
ค่าเลยครับ
ผมจะไม่เอานะผมจะให้ไปฝากคุณอั๋น
เอาไม่เอาจ้อยบ่
อ๋อ
คุณละนี่ไม่ให้นะจะให้คุณอั๋นเอาไป
เอา เดียวกัน
คนนี้ตัวมานะวันนี้นะ
เห็นคุณเออเห็นคุณอั๋นชอบทานส้มตำก็เลยเอาไปให้ตำส้มตำดีกว่า
บอวันนี้นะมันค่ำแล้วเรากินข้าวก็สี่โมงเย็นแล้วที่จริงบอลนี่ต้องพา ไปหาหอยอยู่ทางโน้นบุตรงที่มีควันนะ
อืม
บอลนี่มาทุกปีก็คือไปตรงนั้นไหนหอยเยอะนะตรงนี้ไม่เคยมางม
เหรออ้าวแล้วคุณหลอกผมมาลง
แมน
เห็นไหม
ลงทำไมนี่
แล้วก็ไม่ยอมลงเห็นไหม
เออ
บอวัน
เออไม่ยอมลงก็ดิ
คือวันนี้ เรากินข้าวเออกิน <laughs> เราทานข้าวมันค่ำโพดนะถ้าเดินไปมันก็ค่ำพอดีนะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ลง
คุณเอาผมตั้งแต่ปลาไหลแล้วนะ
บอ
ปลาไหลข้างก่อนเนาะ
<laughs>
ไม่ได้สักตัวนะนาจันเติงนะ
ก็คุณเมนมางมหอยครับผม
ก็ได้อยู่ถือว่าได้อยู่เอาหอยไป ไปก้อยหรือว่าไปใส่ส้มตำก็ได้นะหอยเชอรี่อร่อยเหมือนกัน
อืมครับ
มาข้ามโพด
อ่า
พอดีเลยเดี๋ยวไปตั้งแคมป์อยู่นาแกนะครับ
อ่า เดี๋ยวหาหาอีกหน่อยนึงก็กลับ
เอาเอาเอาเลยครับผม
ไปเดี๋ยวให้บารานี่ลงไปเป็นเพื่อนนะครับ
โอ้ยบอลนี่ไม่ลงแล้วครับแล้ว
มาผมถือกล้องให้บารานี่
ห้าโมงเย็นเลย เดี๋ยวทริปหน้าก็แล้วกันจะ
เอาเดี๋ยวให้กำลังใจคุณแม่อยู่ด้านบนนะครับผมสู้ไม่ไหวแล้วหนาวนะครับผม
ไม่ป่าเรียบร้อยนะครับว่าฝนตก
โอ้ จะขึ้นแล้วครับ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
เอออากาศเย็นสบายนะข้างบนนะ
เนาะ <laughs>
ตุ้งตุ้ยอยากเข้าไอ้นี่ตุ้งตุ้ย
โอ้ตัวนี้เป็นหน้าผานะนี่
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้เป็น
เราต้องมาตั้งแคมป์อยู่นี่สักคืนนะครับ
เออรอให้น้ำลดประมาณหนึ่งหนึ่งสักหนึ่งเดือนเนาะ
คือจุด จุดนี้ไม่ต้องใช้เต็นท์เลยนะ เอามากับผ้าห่มนอนเลย
นอนตัวนี้เหรอ
<laughs> ใช่
นอน
โอ้ตัวนี้คือดีนะ
เนาะ
ประมาณประมาณสองเมตรครับตัวนี้
บังแดดบังฝนพอดีเลยครับ
น่าจะรอสักประมาณอีกหนึ่งเดือนเนาะน้ำลดก็นอนได้แล้วตัวนี้นะ
อืม มีสองถ้ำนะ มีฝั่งนู้นด้วยนะครับผม
สามไหนมีสามถ้ำไหน
สามถ้ำเลยเหรอ
ยังไปเบิ้ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะเราจะมาปิกนิกตรงนี้นะ
โอ้
ยังไปเบิ้งมีสามถ้ำไหน
มา
อันนั้นเรียกว่าถ้ำตาดอ
บาร์นี่บอกว่ามีสามถ้ำนะครับ
เออแต่ตาดอตาหัวเลย
ฮะ ฮะ
ถ้ำตาดอ
โอ้ นี่ครับ
ตาดอเป็นคนมาหาอยู่ทางตรงนี้
ฝั่งนี้นะครับผมจะเป็นถ้ำเนาะ ครับ ก็คือจะเป็นเพิงหินนั่นแหละครับ แต่คนอีสานบ้านผมเขาเรียกว่าถ้ำนะครับผม จุดนี้ชื่อว่าถ้ำตาดอนะครับ นี่ จุดนี้ก็สามารถเข้ามาหลบแดดหลบฝนได้ดีเลยนะครับ แต่ช่วงนี้น้ำเพิ่งแห้งเนาะนะครับ ยังเป็นขี้ตมอยู่นะครับผม
บารนี่จะพาคุณอันไปดูถ้ำตาโดนะครับตาโดก็คือ
โอ้
บุคคลบุคคลหนึ่งที่เขามาอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยทำเขื่อนแรกๆไปไปเลย
คักเนาะอยู่นี่นะครับ ในวันนี้เราเข้าไปดูหน่อยว่าใหญ่ขนาดไหน
ตรงนี้บารนี่เคยมานอนแล้วปีที่แล้ว
โอ้นี่
บอกว่ามันมีงูใหญ่อยู่ตรงนั้นนะ
สามารถหลบแดดหลบฝนได้เลยเนาะ
ดูเด่นฝนได้ครับผม
ปลาเหรอ
ใหญ่นะครับ ไปไปดูถ้ำตาโด
ไหนนี่เนาะ
คุณอันนี้เคยเห็นถ้ำตาโดคักเลย
อ๋อ ทำตาดอก โอ้ โอ้
สมัยที่แก มาอยู่แรกๆตอนทำเขื่อน
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้แกเสียแล้วนะครับเขาก็เลยเรียกว่าจุดนี้มาเป็นถ้ำตาโด
ถ้ำตาดอเหรอ
อืมคักบ่ล่ะ
โอ้โอ้
โอ้
น้ำเพิ่งแห้งเนาะ
นี่
น่าจะอีกสักเดือนนึงนะครับ ไม่น่าให้
นอนนอนหลบฝน
หินมันแห้งเนาะ น่าจะโอเคเลยนะผมว่า
เวลาเขามาหาปลาช่วงหน้าฝนเวลาฝนตกฟ้าร้องเขาก็มาหลบตรงนี้คน
อ๋อ โอ้
พักนะครับผมถ้ำตาโด
วันนี้เราเข้าไปดูครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะ
ใหญ่บ่ โอ้ถ้ำตาโดเนี่ยสุดยอดนะครับ บารานี่เคยมาหลบฝนหลายครั้งแล้วตรงนี้
โอ้
เวลาหน้าฝนเนาะมาแบบหางมหอย ใหญ่
อืม เออ ถือว่าโอเคเนาะ
เอามานอนในการอะไรไหนมานอนอ่ะ
เนาะ แล้วก็ก่อไฟแบบ ไล่อยู่ข้างในก็ได้เนาะ ถ้าเกิด เออ
ครับเลย
เออ เนาะ เหมือนอยู่ริมโขงเลยครับ คือสามารถมาพักอาศัยจุดนี้ได้เลยเนาะ
เหมือนไม่ใช่อ่างเก็บน้ำแต่ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำ
เนาะ โอ้ นี่
ตรงนี้น้ำลึกเหมือนเหมือนมันเหมือนเป็นหน้าผาน้ำลึกเลย
อ๋อ
อืม
นี่ครับ
ไป พักได้นี่
นี่ ฝั่งนู้นเขาก็กำลังจะ ใส่มองเนาะนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ
ถามซื้อปลาหน่อย
<laughs> ถ้าซื้อนะ
ไป ไม่เสียดาย เริ่มก่อนนะ
โอ้ เหมือนริมโขงเลยนะแบบนี้
ถ้าไม่ค่ำจะพาไปงมหอยตรงที่หอยเยอะๆอยู่ค่ำก่อนนะครับ
เอ้า อึ๊บ เฮ้ย โทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตก อ๋อ โอเค
จะกลับยังไงนี่เลย
<laughs> เอามานี่ เฮ้ย โอ้โห เกือบนะครับผม เกือบได้เล่นน้ำเป็นเพื่อนคุณแมนนะครับ
โอ้มานั่งดริฟกาแฟตรงนี้คักไอ้นี่
เออเนาะ เอาเต็นท์มากางอย่างนี้ก็ได้นะ
นี่
ผมว่านะครับ นี่
เออคักเลยเนาะ
โอ้
คักเลยไหนเอาเต็นท์มากาง นั่งทำกับข้าว
เนาะ
ดริฟกาแฟคักเลยนี่
โอ้
มันเป็นที่ราบเลยนี่
ครับ
คัก
จุดนี้โอเคสวยมากนะครับผม
ไป
ไหนครับคุณแมน
ฮะ
โอ้เทใส่ตะกร้าเนาะ
นี่หอยผมใหญ่นะโอ้
โอ หอยใหญ่นะครับผม
หอยใหญ่
อ่าหอยจูบไม่ค่อยมีเนาะมันมันมีแต่แบบมันมันตายไปแล้วเนาะ
นี่ มันก็มีครับ ตายแล้วมีแต่มีแต่หอยตุยๆนะ
อืมแต่อันนี้เป็นหอยเชอรี่นะครับ
เออหอยเชอรี่
เดี๋ยวไปให้สาวพานต้มเนาะ
ต้มแล้วก็
ต้มตำใส่ส้มตำนะครับผม
จำเจียวบ่
ตำส้มตำ
ต้มจำเจียวบ่
ใส่ส้มตำดีกว่านะผมว่า
โอ้ได้การเนี้ยเข้าท่าอย่างเงี้ย
นี่ครับ
อืมมีแต่
บรรยากาศตอนเย็นตอนนี้น่าจะประมาณ
อ้วนอยู่นะ
หกโมงเย็นนะครับผมพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยแล้วนะนะครับ
อุ้ยหนาว
คลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมเนาะก็ ฝากนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้อย่าเพิ่งครับ <laughs> อ่านะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับพวกเรานะครับผมสาวภูพานพาแซบเนาะบารานี่นะครับผมแล้วก็แมนคนเดินป่านะครับผมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อ่าคุณแมนโดดหน่อยนะครับโดดน้ำหน่อย
โอ้ยไม่ไหว
<laughs>
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว